นั่นคือ <coughs> ผมว่า Amazing Time ดูดีที่เจลคิด ดูดีนะดูดีอ่ะแล้วแต่ทุกคนด้วยกันลองทุกคนลองคิดชื่อเพลงให้ผมด้วยกัน
ทุกคนก็คอมเมนต์ชื่อเพลงใต้คอมเมนต์
ลองคิด ลองคิดชื่อเพลงมาแบบ มีเสนออะไรแต่ว่าเจลเสนอ Amazing Time ไปแล้ว ฟังแล้วน่าจะเป็นแบบ
โอ้ยกำลังจะเสนอชื่อทีนี้พอดี
ใช่ไหมเพราะไหม คิดว่า ฟัง
Amazing Time
แล้วแบบ นึกถึงแบบเวลาที่แบบใช้อยู่ร่วมกันอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเพลง R&B ช้าๆน่ารักน่ารักแบบ
เพลง เพลงรายการเหรอ
ไม่ใช่เพลงรายการเราหมายถึงว่าเราอยากทำด้วยกันเนี่ยพี่รู้สึก
อ๋อที่เราแต่งกันในห้องปะที่พี่กาวร้องได้ปะ
อันนั้นไม่ใช่เพลงที่ดีเท่าไหร่
อันนี้คือพี่แบบกำลังคิดชื่อเพลง
อ๋อแบบว่าเราได้แบบร่วมกันทำใช่ไหม
ใช่
ใช่ มันจะร้องประมาณว่า
ใช่ใช่ใช่
Amazing Time
จบ
เวลาที่มีค่า
มันมาแล้วมันมาแล้วฟรีสไตล์แล้ว
เวลาที่เราได้ใช้ร่วมกัน
มันลูกทุ่งมัน
เอา
เพื่อชีวิตเลยอ่ะ
แนวไหนอ่ะ